ตอนทำลาบนี่ก็ง่าย จะง่ายกว่าซ่านะครับเนาะเพราะว่าซ่านี่มันต้องมีเตรียม พวก หอมแดงตะไคร้นะครับแต่ลาบนี่ลาบ ใส่เลือดเลยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรา ใส่เกลือไหนไหนกันนี่ละเนาะไหนไหนละ มีน้อย ครับ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกครับอุ๋ยนะครับอยู่กันสองคนแล้วเดี๋ยวห้างไอ้สินนะครับเนอะมาพอดีมา อยากทำงานนะครับ <laughs> มาคั่วพริกนะครับเพื่อทำน้ำพริกส่งนะครับคือ FC ที่สั่งไว้กินตอนสงกรานต์นี่นะครับทำมือเองหมดนะครับ วันนี้เขามีเมนูอย่างอุ๋ยเอามาอวดกันมั้ง แรงเนี่ยยกมาพอกันมั้ง อ่ะจิ้นพริกมันหอมลงไปเลยซื้อจิ้นควายมันหลับนะครับวันนี้ <laughs> โอเคอ่ะ ก่อนไปธุระครับเดี๋ยวเขามาอยู่แค่ว่าเดี๋ยวเขาไปหาให้ครับ ในส่วนลงหน้ามาก่อนนะครับ อันนี้ที่เตรียมไว้ก็คือนะครับมีเลือดนะครับน้ำเพี้ย ครับนี่เป็นดีนะครับ เครื่องในมันมีปนนักนะครับในน้อยเดียววันนี้นะครับ เขียมงอควายตัวนี่ก็ ส่วนมากกินในนักตั้งจีนนะครับมันเหมือนไปซื้อทั้งกาดไงเนาะครับเนาะดูต่างเลือกนะครับ มาวันนี้เขาหลับกันนี้ก่อนนะครับ กินซ่ามันล่ำนะครับ
ดีมาก
ดี มาสมทบ ในเสบียง เดี๋ยวเข้ามากินกันนะ เดี๋ยวเข้ามากินกันนะ หลับ เดี๋ยวกิน แข็งติ๊ก พอเครื่องในนะครับน้อย แค่ขี้เหลียว ยังมากอ่ะ กินกันย้อมๆหนุ่ย <laughs> ซอยเครื่องในไปร้อนนะครับเดี๋ยวหลับกินรอ เดี๋ยวไอ้สินนะครับเปิ่นไปปลูกต้นไม้บนสวนบนนะครับ ตับ ก็ได้อยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวซอยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ส่วนนี้คะน้าก็ได้หมูเอี้ยครับคะน้าแรง น้ำท่วมกันปูดหมด <laughs> ได้น้อยเดียวคะน้าครับ ตับงามน้อยครับวันนี้ ตับ ช่วงวันสองวันนี้แค่น้อยนะครับพอดีอันพายุมันเข้านะครับเนาะก็เลยอัน ฝนก็เลยตกนะครับอากาศรู้จะหนาวนะครับจิ้นต้องแบบเป็นจิ้นงามๆนะครับนี่นะถ้ามันเป็นเอ็นกันลอกออกนะครับ วิธีการจะลาบให้มันนั้น ละเอียดละเอียดก็คือต้องอัน ละเอียดง่ายนะครับ เขาก็ต้องซอยเป็นอย่างนี้นะครับ ชิ้นน้อยๆเนาะ มีดก็คมไปคมบอด <laughs> มีดบ่ค่อยกินจิ๊นมีดนี่นะครับ วันนี้เราใส่น้ำพริกลาบทีมงานเรานะครับ กำลังเยียะแล้วนี่นะครับ เนอะ FC ท่านใดสนใจนะครับ ก็สั่งได้นะครับ กึ่งกิโลก็ 200 เหมือนเดิมนะครับ บ่ขึ้นราคา แต่พริกต๋ามกาดนี่ขึ้นราคาหมดนะครับ พวกพริก พวกเครื่องเทศครับ เฮาราคาเฮายังมาตรฐานอยู่นะครับ ค่าส่งกึ่งโลก็ประมาณสัก 40 บาทนะครับ กิโลก็ประมาณ 50 บาทนะครับ ต่อกิโลครับ นะครับ จิ๊นก็โอเคอยู่นะครับ เป็นจิ๊นควายนะครับวันนี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มลาบแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเอาเลือดใส่ด้วยนะครับ เลือดควาย ลาบไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ลาบไปตวย ใส่ยาฆ่าเจื้อไปตวย โอ้ ลาบนะครับ เอาเลือดก้อนนะครับ ใส่ไปตวยครับ ขั้นตอนทำลาบนี่ก็ง่าย จะง่ายกว่าซ่านะครับเนาะ เพราะว่าซ่านี่มันต้องมีเตรียมพวกหอมแดง ตะไคร้นะครับ แต่ลาบนี่ลาบใส่เลือดเลยนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ เป็นเกลือป่นนะครับ เพื่อให้ลาบมันเหนียวนะครับเนาะ ใส่ก็มาให้มาดีนะครับ เวลาปรุงลาบแล้วก็ฟั่งใส่เนื้อเกลือนะครับ เดี๋ยวมันจะอันลำ ต้องให้เซียนเวทมาปรุงเหมือนกันวันนี้ <laughs> ประมาณนี้ลาบกันเลยครับ นะครับ เลือดก็เติมได้เรื่อยๆนะครับ อันน้ำมันนะครับ ถ้ามันมีก้อนก็น้ำใส่ นี่ครับ น้ำใส่ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าคนอยู่ละ น้อยคนนะครับ ลาบกลางโต้งที่เอี้ยครับ ถ้าลาบแต่หมู่บ้านนี่มันเสียงดังเนาะ คนลงมาหาวุ่นวันวุ่นวันนะ เวลาลาบนี่นะ <laughs> เวลาเจ้าประกันมาหาสักเตื้อ <laughs> ลาบแห้งๆ ต้องกลัวใครได้ยินนะครับ ตรงนี้ <laughs> โอ้ ได้แล้วครับนี่ นะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ เวลาเยียะลาบเยียะซ่านะครับ บ่จ๋ำเป๋นต้องเยียะนักนะครับเนาะ มันเยียะนักแล้วเหมือนจะบ่ลำนะครับ ถ้าเยียะนอกพอดีพอดีนี่ประมาณสามสี่คนก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เหนียวขนาดติดเขียง ขี้เขียงนี่บ่เอานะครับ เนอะ เดี๋ยวจะสวกลงไปนะครับ เนี่ย ส่วนที่เหลือนี่นะครับ มันก็ยังบ่หมดเตื้อเนาะ นี่เขาจะทาเกลือ เนี่ยจะทาเกลือย่างนะครับ วีกำลังคั่วพริกตัวเนี้ยครับ ทานกำลังงามนะครับ โอ้โหเนี่ยเอาแบบมีเนียมมีเนียม โอ้สุดยอด ทานเฉพาะเกลือนะครับ ครับเกลือโรยนะครับเนาะ ทีนี้ก็รู้แล้วครับ นี่ชุดย่าง กินซื้อมานักก็เสียดายนะครับกินบ่หมดก็น่าเอาขว้างมาได้นะครับ ครับซื้อมาพอดีพอดีนะครับเนาะ ครับ ซอยพริกรอเลยนะครับ จะเตรียมไว้ผักนะครับ มีผักไผ่นะครับผักไผ่และผักแพรวเนาะ ต้นหอมผักชีนะครับ สามอย่างโดยเฉพาะนี่นะครับ ต้องใส่นะครับลาบตั้งเหนือเขา ก็มาแน่นะครับ ตั้งที่อาจจะบ่ใส่นะครับ มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับเนาะ ครับ ซอยประมาณนี้นะครับสามอย่าง ครับ ขณะนี้ก็รอเวลานะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวพอผู้ไอ้กรมานะครับหรือว่าอัน ไอ้ ก็ไอ้เหรอไอ้ศิลป์นะครับแกไปปลูกต้นไม้อยู่นะครับลงมาเดากับปรุงที่หลังนะครับปรุงกำเดียวนะครับไม่ยากนะครับ ผ่านไปหนึ่งวัน <laughs> กับชีวิตฉัน <laughs> คั่วพริกกับหอมกันนะละกับคั่วนะเครื่องเทศยังไม่ได้ใส่ด้วยนะ <laughs> โอ้เนี่ยลิ้นมาแจมด้วยนะครับกินลาบก่อนเนอะฟังปิ๊กเด้อ นะเป็นการมาเสียเวลานะครับก่อนคงจะไม่ได้มาไปทาสีบ้าน ใส่น้ำเพี้ยลงกันครับ น้ำเพี้ยนี่แนะนำให้ต้องต้มนะครับ ต้มแล้วกรอง แต่นะครับ เนอชอบเผ็ดชอบหวาน พริกลาบสั่งได้นะครับ เนอของทีมงานนะครับตอนนี้ ทำเรียบร้อยแล้ว นะครับ เกลือฝั่งใส่ด้วยนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้เขาลาบชิ้นเขาใส่เกลือไปด้วยแล้วนะครับ ผงนัว ใส่ไหล น้ำไหลใส่นักล้ำนัก
ผงวิเศษ
<laughs> สุดยอดอ่ะ
ผงวิเศษ
พริกกับเผ็ดอยู่นะ ครับใส่หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวก้นนี่ครับมันจะอย่างนะถ้าเขาใส่เกลือตัวใส่ผงชูรสตัวให้มันละลายก่อนนะครับ <laughs> นี่ยังเป็นได้ลงมือเองเนาะก้อนมา ไอ้การจะมาดึกนะครับ เพราะว่าไปจุยอัน เจ้าโมบนทาสีบ้านเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ประมาณวันที่ 11กินกินลาบไว้นะครับ
เอาเขาไปปั้นบัตรประเสริฐบ่
นะ
พริกอ่ะ
มาคั่วตีห้างไอ้สินคั่วใกล้บ้านมันนะเขาจม <laughs>
หัวไก่บ้านเมื่อไหร่เขาจม
คิว
ไอ้ที่จมมันยังนี่จมอยากกินลาบสิ้น
<laughs> เออ
บ่ได้คิวแต่คือกิน
พริกตัวย่างมีของใกล้เนาะ
โอ้คือกินขัวพริกได้ใครกินลาบกินวะ
พริกนี่เอามาเป็นบางส่วนมาได้นะครับ เพราะว่าที่เขาทำนี่แต่เนี่ย เม็ดแทบจะบ่หั่นเลยนะครับพริกลาบนะครับ อย่างเงี้ย ใส่เลือดไปด้วยเลยนะครับ เป็นน้ำยัดน้ำ สองจ้อน จ้อนกันเลย สุดยอดครับ เครื่องในมีน้อยเดี๋ยว ปิดหน้าเอาเนาะ <laughs> เขียมเครื่องในล่ำ นี่แต่หน้าต้องอันฆ่ากูเรียกว่า <laughs> ตากินเครื่องในดิ เอ๊ะที่บอ จางเกลือก็ วันนี้กล้องมันแพนไปหมดได้นะครับ มันตั้ง นี่อยู่
จับ
ครับดิเกลือมันใส่เนาะ
ไม่ใช่ละ
วันนี้ตอนลาบเมื่อกี้เขาใส่อัน เกลือในจิ้นลาบไปด้วยนะครับ แล้วนะ ต้นหอมผักชีครับผักไผ่ ไปนะครับ ใครมีโอกาสอยากมาจิ้มฝีมือชีวิตคนบ้านนอกก็เชิญนะครับเนอะเกลือไม่ได้ทำนะครับก่อนเป็นคนเนี้ยเนาะ จ้ะเราอุ่นๆ เดี๋ยวเอาจานกันครับ ครับ โอ้สุดยอดเลย ครับอาจจะไม่ค่อยแซ่บตอนไหนนะครับ โถ่ หนักไว้ เดี๋ยวลืม <laughs> ขมวะไอ้ขมวะ ลืมไปครับดี หมดเลย ยอดอ่ะนี่ ต้องเผ็ดๆขมๆนะครับเนาะ ไหนกันนี่ละไหนละ มีน้อย ครับ นี่ละผมแตะ
นี่
เพี้ยครับเพี้ย ป๊าด นี่200บาทขาย <laughs> เช้านี้ <laughs> นั่นนะครับ ทิ้งรถไปหน่อยครับ สุดยอดเมนูยำแดงนะครับ มาเมื่อกี้ตอนจิ้มนี่มันได้ใส่ดี นี่ใส่ดีไปละนะครับ เหลืออยู่น้ำเพี้ยก็ยังมี
จิ้มเนาะ
ครับ
ตะกี้มันมีเครื่องในเนาะเอาเครื่องในสักน้อย จิ้มพอละ จิ้ม
ครับ
ขมกลมกลม <laughs> สุดยอด
ได้เนาะน้ำพริกก็หอมนะไอ้เนาะ
หอมครับหอม
นะครับอุดหนุนได้นะครับทีมงานเราทำ
สุดยอดสุดยอด
แล้วก็ประมาณสัก8-9 กิโลไปได้นะครับตอนนี้ก็มีส่งไปประมาณ 3-4 กิโลแล้วนะครับเหลือบนัก FC ท่านได้สั่งก่อนกันได้ก่อนนะครับ สุดยอด ส่วนนี้เดี๋ยวเขาจะย่างนะครับ ทีมงาน
หลับยุบนี่อยู่ที่เครื่องในตัวเนอร์
ปุ๋ย ครับ โอเคเขียมของเราเนาะ ครับอยากขเจือสักบึกนะว่าตด
<laughs> สักบึกคาเจ้าคาเจ้า
นี่นะครับสไตล์มันหนอกเขาอยู่กันเอียะครับ
น้องขอ
เนาะ
เหมาะ
ศีลเขา ชิมเลย อุ้ยมันชิมไหมจุ๋ย อุ้ยมันมักมันต้มมาม่าไว้นะกี้
ใน กับข้าวแรงเหมาะคำเดียวนี่
เหมาะเนาะ กินลาบมันกินยำแรงอีกครับจะนำผมว่า ยอดไอ้เนาะ
กับข้าวแรงเหมาะ
ครับ จะไปล่ำนะ นั่นล่ำไปกันแล้วเริ่มได้กินข้าวกันเถอะ บรรยากาศครับ วันนี้อากาศรู้สึกว่าเย็นสบายนะครับหนาวด้วยนะครับฝนตกนะครับ
สุดยอดสุดยอด
กำลังก็หันเนาะเมษามีหน้าหนาวอยู่ <laughs> อายุฝนตก2 วันมาได้แต่กรณีหายใจลงนะครับพอฟ้าต้องฟ้าตั้งใดก็เป็น ครับตรงนี้ หัวจังหวัดอื่นที่จะมีฝนก็ครับเนาะนะครับ เดี๋ยวคงจะมีคลิปส่งเขียดขาค้ำนะครับ คืนนี้ว่าจะไปลุยกันสักกำนะครับ มาละเจ้าของสถานที่ จุดนี้185นะครับ
กินน้ำคนละลิตรนะ
หนาวต้องใส่ให้หน่อย ครับยำแรงแก้หลังแก้แอวไอ้สินว่าเนี่ยกัน มันขำวันนี้ ขยันแต่นะครับแต่หน้าเดี๋ยวเงาะจะออกแล้วเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ปลูกสปะในสวน
ฝีมือภายในฝีมือกูก่อนบ่
ฮะก้อนอยู่นี่
<laughs> ฝีมือกูยันเนาะนี่เนาะอ๋อ
มวยแตนมวยแตน
ลำไยเพิ่นไว้ที่หลังเดี๋ยวขายงอกมา
โอ้เปลี่ยนตากล้องไหมเตอะไอ้กวนเป็นตากล้องนะ อ๋อ สุดยอดฝีมือ
นี่ขอบคุณของสถานที่ดินเนอร์นี่นะ
ครับผม
เราลูกบ่าวมาเดี๋ยว จะลุยกันว่าไปส่องเขียดขาค้ำกันสักกำคืนนี้ เพื่อจะได้มีเมนูเขียดพ่องนะครับ
เดี๋ยวเต้นย้ำอยู่
ไป
ออกคลิปอยู่เดี๋ยว
เป็นธรรมดาจะเล่นอาหาร
ข้าวเหนียวมีล่ะ
โอ้แต่มันกล้องนะมันยังไงน่ะ ไหวอยู่นะ
หูนะ กินกันมื้อนี้ผ่านกินข้าวกันสักเถอะ
เขาขอกินที่หลังครับ อันนี้ เซิร์ฟๆก่อน
สุดยอด
อันนี้กินพอ
เปลี่ยนตากล้องไหมเตอะ
น้ำพริกหอมๆเนาะ นะครับอุดหนุนได้นะครับทีมงานเราจะทำช่วงก่อนเมษานี่ก่อนสงกรานต์ นะครับแล้วก็ คงจะเว้นไปให้เมินอยู่นะครับเพราะว่ามันผมมีเวลาเนาะ โอเคครับ อ่ะน้องเบาจิ้ม เห็นเลยแหละมันขาดอย่างก็ยังกะ
แม่นอยู่
เหม็นอยู่
ไหนฝีมือ
ใส่เหี้ยบึกอ่ะเป็นอย่างเหมือนกิน อากาศหนาว เห็นแหละ
หมอ มันเปิดกินว่าแล้ว มือกล้อง
ว่าเลยได้ก้อนจะน้อยใจ
กูกวนตรงหน้าได้ไหมกูกวน
ไอ้ก้อนจะน้อยใจอันนี้มวยเต้นมาได้
ครับ
ไอ้กูกวนไป เป็นตากล้องละครับนี่นะ
ใจแล้วใส่ผงนัวนักแกมันลำ ครับ
มันอยู่ที่ส่วนคนปรุงมันอยู่ที่ผงนัว
แหละโอ้
ผงนัวเป็นส่วนประกอบ
โอเคครับ โอ้ฝนอ้อยแหมเนาะฮะ เป็นเวท เอาฝนหมดตุ้ยนี่
นี่
ทาสี
อ่ะจิ้มก่อนไปไหน
ก่อนไปฝั่งไปปิดบ้าน
เอาจิ้มก่อน
สุดยอดเลย
นี่มีเหมือนกันนะรอก่อนนะ
เอ๊ะเดี๋ยวเขามาก่อนนะ
ใส่ให้มันบุกอ่ะ เดี๋ยวก่อนรอก่อนแป๊บนึง
เอาครับนี่
สุกดิบนี่ไอ้สิน
สุกกันฮะ
เขาว่าเฮ้ยเพจว่าปุ้งไม่กล้าว่ะ เขารับก้อยซ่ากุ้งแล้ว
สุกดิบ
เก็บเงา
สุกกันฮะเนี่ย
สุกกันเนาะ
สุกละ
สุกแล้ว
ถ้าดิบมันจะเป็นสีขาวอย่าง
ตากแดดไว้
อุ้ยพักกลับไปไหนหมดอุ้ย
ปาดคอเงาอีก สุดยอด
ไปศูนย์กี่ ไปเปิดร้านอาหารได้ปะ
จะเปลี่ยน เปลี่ยนนี่ละเปลี่ยนตากล้อง
มาใจ เปิดไปก่อนบ่ได้แล้วก็จะว่ามกำ
จะว่าติดห่างเลยนะ
ชุดย่าง นี่มาม่าต้มไว้มาตอนแล้วครับ <laughs> โอ้ยเขาชอบกินแบบแห้งนะครับ <laughs> ไก่วัด
โอเคเอา
ไอ้สีจะเข้าบ้านกันเนาะ
อุ้ย
ครับผม
เออเดี๋ยวเข้ามา
ไอ้สินลอง
ครับผม
ลอง
เดี๋ยวเขาจะอัน
ถ้ามันพอโอเคอะ
เขาจะมันต้องย่างแห้งให้มันลำ เขาจะส่งเขียดขาครับมันอยู่
ครับ
แต่ผมส่งผมมาตันได้เพราะตาผมมาใครหันละไม่ลูกหยัง อย่าว่าขาคำเลยครับ
สาวยังหวาน
แค่ขายังบ่หันเลย
โอเคโอเค
ไหนนะ
เออไปธุระอยู่เดี๋ยวเข้ามานะครับคลิปต่อไปส่งเขียดนะครับลุยกันพวกมันนี่ ได้เหรออุ้ยฮะจริงไหม
เดี๋ยวซอยมาไหมอุ้ยกินมันจะเหนียวเขากินขนาดนี้ละมัน
ขนาดนี้แหละ
เออถ้ามัน
ย่างแห้งกับมันล้ำ
ย่างแห้งกับมันล้ำโอเคเนาะ
มันหวาน
แม่นนี่มันหวานนะครับมีเนี่ยมีเนี่ย
พิมพ์ได้ใส่น้ำตาลนะอุ้ยอุ้ย
ใส่เกลืออย่างเดียว
พิมพ์ได้ใส่น้ำตาลนะเกลืออย่างเดียวต้องเค็มกัน
ตึงหวานหวานจวก
เออไปข่าวว่าก้อนไหวแล้วกะ
ก้อนไว้ละก้อนไว้ละ
เออว่าอากาศเสียทรงละเก็บทรงบ่อยู่แล้วไปพุ่นละ แวะสักกำ
เหลือคนเดียวปิ้งมาได้กี่
เออโอ้โหกับพริกลาบกำอุ้ยมักแต่เนื้อมานะเหรอชอบกินแห้งกว่าเทพใจอย่างอะต้มตั้งแต่บ่าย 2ละอืดเรื่องของเรื่องแล้วก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เนอะเดี๋ยวก่อนจะออกภาคสนามส่งเกียรติขาคำนะครับ อยู่ห้างไอ้สินนี่น่าจะมีอยู่ น่าจะได้คลิปอยู่นะครับเดี๋ยวก็คอยติดตาม มาทำเมนูกันสักหน่อยนะครับ เสียทายเวทมาทันโซ่หลาบแล้วครับเนาะ
กินละ
สีว่าเอ้ยเวทโซ่กับอ่ะเมนูก้อยกุ้งแล้วลาบนั่งไหลวันไหนหวานครับอันนี้ก็ไข่สั่งได้นะครับน้ำพริกลาบนะครับ เนอะตอนนี้มีออเดอร์มาประมาณสัก 3-4 กิโลแล้วนะผมจะทำประมาณสักมาถึง10 โลนะครับเอาไว้กินตอนสงกรานต์นี้พอดีนะครับ วันนี้วันที่ 6น้องนายทำกันนะครับลงที่ 7เดี๋ยวกล้องมันปรับแสงแป๊บนะก้อนไหวแล้วเนาะ
ไหวละมันน่าจะพักละ
เก็บสูงอยู่แล้วแหละเดี๋ยวนี้มันงานรุ่นหนักนะครับตรงนี้
ทาสี
วันนี้ก็ไปทาสีอันจุยอัน
น้องเบา
จุยน้องเบามานี่ครับผมเป็นอย่างนะ <laughs> สีอยู่กัน <laughs> โอเคครับทักทายมาได้นะครับน้ำพริกลาบนะครับโอเคครับนี่ใส่ลาบใส่จำไก่ก็อย่างก็ได้หมดนะครับใส่ซอยจุก็กันลำเพราะเครื่องเทศช่วงรอบนี้เนาะใส่หนักขึ้นนะครับถึงบอกแควนนะครับ เครื่องเทศ นะครับ ดีปลีเนาะ เพิ่มขึ้นไป มันเผ็ดจัดจ้าน โอเคครับ ในคลิปหน้ามีหยังแนะนำผมก็คอยติดตามนะครับ เดี๋ยวผ่อก่อนว่าจะไปลงภาคสนามส่องเขียดขาคำ บ่ฮู้จะได้ไปส่อง ส่องฮู้นะ เดี๋ยวผ่อไอ้สินกำนะครับ นี่ครับ ใครชอบบรรยากาศบ้านๆ แบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก แหมช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ FC เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับ ขอบคุณข้อความทางเฟซทางไลน์ด้วยครับ ทักทายกันมากู้เจ๊ากู้เจ๊านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันใหม่ อ้าว วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย นี่ก่อน
<laughs> ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ